สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องพบครับ พบครับ
ครับ
<laughs> น้องพบครับ
ครับ
เออแม่มีคำถามเกี่ยวจะมาถามกับน้องพบเกี่ยวกับประเทศอะลูกน้องพบพอจะทราบไหมครับ ประเทศ
ทราบครับ
ทราบครับถ้างั้นแม่จะถามพบว่าประเทศไทยแลนด์ไทยเนี่ยเขาสะกดศัพท์ยังไงอะลูก
THAILAND Thailand ประเทศไท้ย
โอ เก่งมากครับอ่ะประเทศที่สองแม่อยากถามว่า ประเทศแคนาดาอะลูกมันสะกดยังไง
CANADA แคนาดา ประเทศแคนาดา
โอเค ทีนี้ เดี๋ยวนะแม่ขอคิดก่อน เอาญี่ปุ่นดีกว่า ญี่ปุ่น
JAPAN Japan ญี่ปุ่น
โอ้ เก่งมากเลย เอาประเทศ จีนใช่น่ะ
CHINA China ประเทศจีน
ทีนี้เอาฝรั่งเศสดีกว่า ฝรั่งเศส แฟรน
FRANCE France ฝรั่งเศส
โอเค ถ้างั้น เดี๋ยวนะคิดดูก่อน มีประเทศอะไรอีกนะ เอามาเลเซีย
MALAYSIA มาเลเซียประเทศมาเลเซีย
โอ้ เก่งมากเลย เอา เดี๋ยวเอาทีนี้เอาลาว
LAOS ลาว ประเทศลาว
ทีนี้เอาอะไรดีนะ สเปนครับ สเปน
SPAIN สเปน ประเทศสเปน
เอาเวียดนามครับ
VIETNAM เวียดนาม
มีประเทศอะไรอีกนะอ่ะเอาอีกหนึ่งประเทศละกัน เอาชิลีหน่อยครับ
CHILE ชิลี ประเทศชิลี
เออแม่ถามแค่นี้แหละเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามคลิปน้องพบด้วยนะครับ บ๊ายบาย